สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้ผมอยู่วัดกระทิงลายนะครับนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ สนามแห่งนี้เป็นสนามจอมยุทธนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่านะครับมีพระนี่หลากหลายทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนะครับมีทั้งอวเกจิชื่อดังนี่เยอะนะท่านผู้ชมนะที่ว่าเขาทำการเช่าบูชากันเอาวันนี้ผมมาตู้นี้นะท่านผู้ชม ในหลังคานี่มีหลายตู้นะแต่ว่าตู้นี้เป็นลังใหญ่ของสายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะ บางท่านนี่ก็ไม่กล้ามาถามพี่เขานะท่านผู้ชมนะนะครับ ผมนี่ก็ถือว่า สนิทกับพี่เขาพอสมควรแหละครับก็เจอกันก็ทักทายพี่เขาประจำนะ อันนี้เป็นโอ้โหเหรียญหลักเลยนะครับ หลักๆสวยๆทั้งนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจบตัวเลขไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่จบตัวเลขไปแล้วนะครับ แบบนี้ก็ซื้อแล้วจบนะครับซื้อแล้วจบ นะครับเพราะว่าดูแท้เหมือนกันนะครับพี่เขาบอกว่าเนี่ยในชุดนี้พี่เขาบอกว่าพี่เดินซื้อได้เนี่ยผมไม่ได้เดินนะครับแบบนี้ผมมาซื้อในตู้เลยนะครับเพราะว่าผมนี่อาจจะมาสายหรือว่าหลวงปู่ช่วงเดินนี่ผมอาจจะมองไม่เห็นพี่เขาบอก หวานเจี๊ยบเลยนะไปเดินซื้อนะเมื่อวันก่อนนะไม่มีใครกล้าซื้อนะครับเพราะว่าสายนี้ต้องแม่นจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการเช่าซื้อในสนามนี่ต้องแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะพอซื้อเบียดเลยนะครับแบบนี้ก็ พี่เขาก็ได้มาผมก็มาขออัดออกต่อพี่เขานิดนึงนะครับคนละคำสองคำนะครับอย่างนี้ผมก็เช่าตาเดียวเหมือนกันนะครับถึงจะมาเช่าตู้สายตรงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าไปนี่นะครับท่านผู้ชมเราดูแท้เหมือนกันเราก็ซื้อนะพี่เนาะบางคนเขากลัวนะจริงๆบางคนกลัวนะเห็นตู้อย่างนี้ไม่ไม่กล้ามานี่นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าไม่เป็นไรขอว่าเราดูที่ภาพเป็นหลักนะครับส่วนคนขายก็อีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับก็ขอให้ถามพี่เขาดีๆว่าอันไหนใช่ไม่ใช่เนาะพี่เนาะ
ค่ะถามได้ถามได้
แต่ว่าส่วนนี้คือพี่เขารับผิดชอบหมดแหละเขารับประกันหมดในตู้นี้
ค่ะ
แต่ว่าของผมนี่ซื้อแล้วจบเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมสายของผมที่ว่าชอบอยู่แล้วส่วนใหญ่สังเกตเถอะผมจะเช่าเนื้อหาแบบนี้สีขาวๆนี่นะครับ แบบนี้นะครับพระผงเจริญพรอายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีนี่ผมซื้อแล้วนะจ่ายเงินแล้วนะครับ สวยมากพี่จมูกไม่โดนเลยพี่อันนี้เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับเป็นลักษณะเนื้อสีเทาแบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับ อันนี้เปิดหน่อยพี่ อ่าแบบนี้เป็นจันลอยท่านผู้ชมครับจันลอยนี่ผมยิ่งชอบครับท่านผู้ชมครับด้านหลังนี่จะเป็นยันลักษณะยันเหนือดวงเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ สายนี้ไม่มีหลับไหลนะท่านผู้ชมครับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับท่านผู้ชมนะนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนะ
ศิลา
นะครับ
รุ่น
ไม่มีการปั่นไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมคนที่ว่ามาเล่นจะทราบดีนะครับบารมีหลวงปู่นี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับส่วนชุดนี้ เป็นชุดของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระผมไม่เคยซื้อขายนะครับแต่ผมจบตัวเลขไปแล้วเพราะส่วนตัวผมนี่ชอบเหรียญลักษณะนั่งพานไม่ว่าจะเป็นนั่งพานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนี่อยู่กับผมก็พอสมควรแหละนะครับท่านผู้ชมนะ แบบนี้เป็นอวเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะครับแต่ผมขอไปดูอีกทีนะอันนี้ผมยังไม่นี่นะพี่เขาบอกว่าไม่มีปัญหาหรอกอันนี้นะเราก็โอเคแหละเบสิกก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ นี่ อันนี้ผมเช่าแล้วนะท่านผู้ชมนะเช่าแล้วนี่ครับ อันนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้จะจะไม่ใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะจะเป็นทรงพอดี อันนี้จะใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนั่งเมฆนี่นะนี่จันลอยนะครับอ่ะมาดูพระของพี่เขานะวันนี้นำเสนอเลยนะก็ขออนุญาตพี่เขาแล้วนะครับ
อืม
อันนี้เป็นอะไรพี่
อ่าเหรียญเทวาพิทักษ์ลงยาค่ะ
เหรียญนี้เป็นเหรียญเทวาพิทักษ์ลงยาน้ำเงินนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรนี่สวยจริงๆนะท่านผู้ชมนะ
อ่า อ่าเนื้อเงินลงยาค่ะ
เหนือเงินลงยานะพี่โอ้โห
อ่าตัวนี้จะเป็นเนื้อเงิน
ครับ สวยแชมป์เลยเลขสามหลัก
เงินเลย
อือหือหนึ่งแปดสอง
อ่าเลขสวยเลขสวยค่ะ
อือหือรวมกันนี่ สิบเอ็ดพอดีนะครับ
อืม
สวยงามเหลือเกินนะท่านผู้ชมดูครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับตู้หลักเลยนะท่านผู้ชมนะเวลาผมซื้อผ้านี่ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นี่ ผมจะ ไม่นี่นะท่านผู้ชมก็จะไปซื้อปกติเนาะพี่เนาะผมจะเข้าซื้อปกติถ้าผมดูขาดหรือว่า
ค่ะ อ่า
ถ้าผมมีมุมผมก็จะซื้อเลยนะครับ ไม่ได้ว่านั่นนะครับท่านผู้ชมนะ
อ่า อันนี้เนื้อเงินค่ะ
อันนี้เนื้อเงินนะพี่เขาเก่งมากนะตู้นี้นะดูดิครับ เนื้อเงินนะครับ
อ่ารุ่นเทวาพิทักษ์ใช่ค่ะเงิน
อันนี้เงินเพียวๆนะพี่เนาะ เทวาพิทักษ์หลังนี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะ
อ่าเลขสวย
อืมท้าวเวสสุวรรณนี่ก็พูดง่ายๆว่าที่วัดหลวงปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะมีอยู่หลายตนเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มีคนอยู่ในคลิปนี้มีมีเขาขอไม่รู้ได้อะไรอ่ะบนหัวหมูบนอะไรไม่รู้ บนไก่เต็มเลยพี่เต็มลานเลยตอนนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าข้าหาบดีที่ว่าไม่ประสงค์ออกนามเขาได้อะไรสมปรารถนาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเขาบอกว่าไปขอไอ้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
มีมีสามองค์
เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
มีจริงๆนะเนาะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ
ใช่ใช่ อืม
ที่ไปขอท้าวเวสหลวงปู่นี่นะอ่านี่
อ่า สวย
อันนี้ผม อันนี้เป็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้นี่เป็นอะไรเอ่ยพี่
อ่าเหรียญสแตมป์ค่ะ
เหรียญสแตมป์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ
อ่า
ด้านหลังเป็นอะไรเอ่ย
ด้านหลัง อ่าพระอาจารย์สุริยันนะ
อ๋อพระอาจารย์สุริยันสวยมาก
อ่าเหรียญสุริยันจันทราเหรียญพลิกพลิกพลิกแผ่นดินค่ะ
เขาเรียก อ๋อเหรียญพลิกแผ่นดินสองเกจิชื่อดังแห่งแดนอีสานนะท่านผู้ชมครับนี่
อ่าเหรียญ อ่า เหรียญพระสุริยันจันทรา
อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
เป็นเนื้อเงินลงยา
เป็นเนื้อเงินลงยานี่ทองคำไหม
หน้ากากทองคำค่ะ
โอ้โหเนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำ
อ่า
โอ้โหครับ
สวยน่าเก็บ
ถ้าเป็นการไปเดินเขี่ยกองนี่หวานเจี๊ยบเลยเนี่ยแต่ตู้นี้เขาเก่งอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะก็ต้องขอความรู้พี่เขาละครับแบบนี้ก็แท้เบสิกเลยสวยมากพี่สวยมากนะครับ ส่วนราคายังไงผมไม่ได้ไม่ได้บอกตรงนี้นะครับมันต้องเป็นการส่วนตัวนะท่านผู้ชมนะ เผื่อพี่เขาเปิดยังไงก็มาดูเองที่วัดกระทิงลายนะครับตู้แรกเลยนะครับตู้แรกนะประมาณนี้นะครับนี่เดินเข้ามาเนี่ยลงรถมาก็เจอเลยครับแบบนี้เลย ส่วนจะเจอหน้าพี่เขาเป็นคนยังไงเดี๋ยวก็มาเองครับมาดูเองอ่าไม่เปิดเผยไม่เปิดเผยนี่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 ส่วนอันนั้นจะเป็น อ่าเขาเรียกว่า
อ่า
นี่นี่ พระผงดวงเศรษฐีครับนี่ครับหลังนี้เลยนะครับ
มีเยอะ อ่า
สวยงามสวยงามครับดูแท้เหมือนกันนะครับดูแท้เหมือนกันเลยนั้นท้าวเวสสุวรรณนะ
มีท้าวเวสสุวรรณ อ่าปู่ศิลาเหมือนกันค่ะ
อ่า หลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะอย่าลืมแวะมานะ ผมให้ดูแค่ซีกนี้พอนะครับซีกนี้ยังไม่เปิดเผยนะครับให้มาดูเองนะครับมีพระหลากหลายเหลือเกินนะครับ ก็มีการซื้อขายกันทุกวันนะครับที่ตลาดนัดพระเครื่องวัดกระทิงลายแต่ว่าถ้าเป็นวันนัดใหญ่จะเป็นวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นี่โอ้โหสามวันนี่
คนเยอะ
อย่ามาช้ามาช้าไม่ได้วางของก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็นะครับ ได้เวลาสมควรแล้วนะครับก็ขอให้พี่ท่านนี้นะครับเจ้าของร้าน เฮงๆรวยๆลูกค้าเยอะๆนะครับท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
แล้วก็ ที่สำคัญก็ขอให้ผมและท่านผู้ชมรวยๆล้านๆนะครับก็ก่อนจะจบคลิปท่านก็อย่าลืมนะครับ ส่งกำลังใจผมไม่ง่ายครับเพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อ เวลาผมทำคลิปท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่เด้งขึ้นมานะครับส่วนท่านไหนอยากจะอุดหนุนผมก็ติดต่อมาด่วนนะครับมีประมาณนี้เลยครับ นี่ครับกราบสวัสดีครับร่ำรวยครับท่านผู้ชมครับ